สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TG-Betta Genetic นะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่ง EP ครับ เดี๋ยวเราจะมาคัดปลาหน้าบ่อกันนะครับ ว่าวิธีการคัดปลานะครับ ต้องคัดยังไงขึ้นก่อนนะครับ เพราะว่ามีคอมเมนต์นะครับของน้องๆมือใหม่บอกว่าช่วยพี่ครับ เราจะคัดปลาขึ้นตอนไหนช่วยบอกวิธีผมหน่อย คัดปลาสีแบบไหนขึ้นก่อนและแบบไหนเอาไว้ในบ่อก่อนนะครับ แล้วก็การเลือกแม่พันธุ์การแยกเกรดปลาหน้าบ่อต้องแยกยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้เราจะเริ่มคัดปลา ก่อนที่คัดปลาเราต้อง ให้อาหารเขาก่อนนะครับ เพื่อรวมพลก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเขาจะเริ่มรวมพลมาแล้วเดี๋ยวแอดมินลองมาซูมดูนะครับ อันนี้บ่อนี้ผมคัดขึ้นไปเยอะแล้วนะคุณผู้ชมนะอันนี้ก็ทยอยคัดทุกวันนะครับ การเลี้ยงปลาผมเคยบอกแล้วครับว่ามันเหมือนเราเอาเงินฝากไว้ในแบงค์นะคุณผู้ชมนะเราสามารถที่จะมาเก็บกินได้ทุกวันนะครับ อันนี้คัดไป2รอบถึง3รอบแล้วไอ้รุ่นใหม่ๆก็เริ่ม turn ขึ้นมา turn ขึ้นมาก็เก็บกินได้เรื่อยๆดอกเบี้ยจะดีไม่ดีมันอยู่ที่คุณภาพของปลาในบ่อเรานะครับ วันนี้นี่ผมทยอยคัดเมื่อกี้ผมก็พยายามจับโยนๆไปบางส่วนแล้วเอาไว้ในนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เริ่มมากินลูกไลครับนี่เราก็เฝ้าดูนะครับตัวไหนที่เราชอบ อันดับแรกเลยครับคุณผู้ชมครับดูตัวที่เราชอบก่อนนะครับการทำปลาถ้าเราชอบ ต้องมีลูกค้าสักคนจะชอบเหมือนเรานะครับคุณผู้ชมครับนั่นคือ อันนี้เป็นคอก Multicolor Galaxy นะครับจะเห็นว่าอัตราการลอกค่อนข้างที่จะดีมากนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็สีเริ่ม turn และอันนี้ประมาณ3เดือนนิดๆนะครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้การคัดปลานะครับผมก็จะดูแล้วเขาไปกินอาหารนะคุณผู้ชมเห็นว่าเห็นไหม เราจะเริ่มมากินอาหารเต็มไปหมดเลยนะครับเราก็จะดูว่าตัวไหนที่เข้าตามันต้องมีตัวที่เข้าตาเราทุกๆเช้านะคุณผู้ชม โอ้โหบ้าน น้ำผมสาหร่ายเต็มมือ อันนี้เป็นสาหร่ายที่อยู่ผิวน้ำนะครับอย่างเงี้ยสีเริ่มเต็มแล้วคุณผู้ชมครับ ตัวนี้มันเล็กก็จริงนะคุณผู้ชมผมก็จะเริ่มคัดขึ้นเลยเหมือนกันโอ้โหมือผมสภาพ อย่างนี้จะเห็นได้ว่าสีเขาเริ่มเต็มแล้วเราก็จะคัดขึ้นนะตัวนี้เดียวตัวนิดเดียวคุณผู้ชมครับตัวนี้เราก็เริ่มทยอยคัดขึ้นแล้วเอาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า detail ของมันเป็นยังไงนี่ผมรวมๆไว้นี่เยอะ อย่างนี้ครับสีเริ่มเต็มเราก็จะเริ่มคัดขึ้นนะครับ อย่างนี้เป็น candy นี่เป็น candy พี่บังครับในบ่อ Multicolor Galaxy ทำไมถึงมี candy จริงๆการเข้ายีนสีพวกนี้มันมียีนแฝงในตัวอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะมาแยกชนิดอีกทีหนึ่งนะว่าทำไมถึงเรียก candy ทำไมถึงเรียก multicolor นะครับแล้วก็ทำไมถึงเรียก Multicolor Galaxy แต่ละตัวยีนปลาแต่ละชนิดเขาเรียกแบบไหนนะครับอันนี้ผมเรียก candy นะคุณผู้ชมนะ candy เนี่ยในตัวปลานะครับสีที่มันหลากหลายเหมือนสีลูกกวาดตามชื่อเลยนะคุณผู้ชมแต่ candy เนี่ยอย่างน้อยต้องมีเกล็ดในตัว 30% นะครับ breeder ถึงได้ candy นะครับอันนี้ก็คือเป็น ปลาไซส์เด็กอยู่นะ1นิ้วนิดๆครับอันนี้ก็คัดเป็นแม่ปลาได้สีเต็มผมชอบ เราก็โกยขึ้นมาก่อนเดี๋ยวมาแยกดู detail ในนู้นอีกทีนึงครับว่าเป็นยังไงบ้างผมคัดตัวไหนขึ้นมาบ้างแล้ว ทีนี้เราก็มานั่งดูต่อนะครับ ตัวไหนสีใกล้เต็มเราชอบ pattern สวยๆอย่างนี้ผมชอบ อันนี้ก็เป็นสไตล์ candy เหมือนกัน ก็คัดขึ้นเหมือนกันครับฟินเครื่องเขาหลากหลาย ทีนี้การคัดแยกเกรดหน้าบ่อเนี่ย ยังแยกไม่ออกว่าตัวไหน high quality grade ตัวไหนเป็น medium grade ตัวไหนเป็น low quality grade เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปดูในส่วนของตะเกียบเหงือกชายน้ำกระโดงหางตอนกลางอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราคัดได้แค่เพียงสีและโครงสร้างคร่าวๆนะครับคุณผู้ชม วิธีการคัดนั่นคือเลก้านหางแรกเปิดหางใหญ่ๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฟินอย่างนี้มีของคัดตัวที่มีของไปก่อน มีของคือมีลูกเล่นที่เราเห็นแล้วเราชอบ อันดับแรกเอาตัวที่เราชอบตามสายตาที่เราชอบก่อนอย่างเงี้ยมุกกาแล็กซี่สวยๆนะคุณผู้ชม อย่างนี้ผมชอบผมเอาขึ้นเลยครับ ไซส์ไม่ต้องใหญ่มุกเริ่มเดินแตก pattern ดีๆ มีเลือด cop แฝงอยู่อย่างเงี้ยโอ้โห และตัวนี้ผมตั้งให้เป็นเกรดแม่ปลาเลยเพราะหางมันเปิด คุณผู้ชมสังเกตไหมเดี๋ยวผมให้กล้องดูด้วยนะครับ ว่าเลก้านหาง อันนี้คือแม่ปลา ลักษณะคือแม่ปลาที่ดีคือตัวต้องยาว อันนี้สเกลยาวนะคุณผู้ชม นะผมพยายามยกให้ดูให้เขานอนตะแคงข้าง การหางเปิดเห็นไหม หางใหญ่ตัวยาวทรงสวย และการหางเบิ่มเลยครับอันนี้ปลาเด็กประมาณไซส์ 1.1 นิ้วนะคุณผู้ชมครับ การหางเปิดมุกดีมี yellow base ซับนะครับ มุกกระจายได้ดี อันนี้คือเกรดแม่ปลา แต่ทีเนี้ยในเกรด high quality เราไปแยกอีกทีหนึ่งตอนขึ้นเหลี่ยมตอนไปฟองแล้วขึ้นเหลี่ยมดูว่าตะเกียบสมบูรณ์ไหมหักบิดงอหรือเปล่าเหงือกเต็มหรือเปล่านะครับ การหางฉีกอะไรหรือเปล่า แต่ตอนนี้คือเกรด detail ที่เรามองโดยรวม ถือว่าใช้ได้เลยตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เป็น multicolor เลยอันนี้คือเกรดแม่ปลาเอาเข้าก่อน ดูตัวต่อไปครับ อาหารเริ่มหมดล่อต่อครับคุณผู้ชมครับล่อต่อ มันจะเข้ามารวมกินอาหารเขากระจายกระจายอยู่ในบ่อเยอะนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวให้เขามารวมพลตรงนี้ก่อน นี่ครับเช้าๆมาความสุขนะครับ ในการที่เราทำปลานะแอดมินซูมมาที่หน้าผม ทีนี้ทุกๆเช้าความสุขที่ของคนทำปลา ข้อดีอย่างหนึ่งเรานั่งจิบกาแฟข้างบ่อคุณผู้ชม เห็นสีสันของเขา turn มา เราจะจำปลาทุกตัวในบ่อเกือบได้นะ ในปลาที่มันมี signature แปลกๆที่เราชอบขึ้นมา ทุกๆเช้าผมจะชอบมานั่งมองปลาเหล่านั้นว่าเฮ้ยตัวนี้ไปไหนว่าขึ้นมาหรือยัง แล้วถึงรอบคัดเราก็จะมานั่งคัดอ่ะมาคัดกันต่อมาดูต่อ อันนี้คือความสุขของคนทำปลานะครับ มาดูตัวนี้ Yellow Galaxy บ้าง วิธีการคัดปลาก็ช้อนมาอย่างนี้ การคัดปลาอย่ายกขึ้นมาอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะอย่ายกขึ้นมาลอยอย่างนี้ ไม่ดี เพราะว่าเมือกเขาจะแตกอย่าทำอย่างนี้นะครับ เมือกเขาจะแตกปลาเขาจะขับเมือกนะครับ แล้วก็ปลาจะป่วยง่ายนะครับ ให้เขาอยู่ในน้ำอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ แล้วเราก็เฝ้าดูนะครับ เมื่อกี้ไปไหนละ multicolor กันเลยไอตัว yellow อ่ะตัวนี้ Yellow Galaxy ถ้าเราชอบนะครับ แล้วก็เอากระชอนแช่อยู่ในน้ำอย่างนี้นะครับ อย่ายกขึ้นมาทั้งกระชอนนะครับ แล้วก็เข้ามาดู detail โหตัวนี้เลยเปิดดีตัวยาวเลยนะเมื่อกี้ก้านหางเปิดมี Yellow Galaxy มีเลือด cop ที่หางด้วยนะครับ มี metallic cop เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมจะมาอีกหนึ่ง EP จะมาบอกวิธีการดูสีนะครับว่าปลาตัวนี้มีเลือดอะไรบ้างนะครับ แค่ดูสีก็รู้แล้วว่ายีนตัวของเขาเนี่ย มีเลือดอะไรแฝงมาบ้าง ตัวนี้มีเลือด cop นะครับ แล้วก็ตัวนี้มาจากคอกอะไรครับ Multicolor Galaxy นะครับ แล้วก็แน่นอนจะมีพวก Yellow Galaxy นี่แฝงมาอยู่แล้ว Yellow Galaxy นี่คือมันมาจากเคลบอยเลือดที่ผมฝังไว้ในรุ่น multi แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเดี๋ยวคอกชุดพวกนี้ผมมีแบ่งปันนะ คือให้มันกลับมาที่ผมเดี๋ยวผมมีแบ่งปันให้สำหรับพี่น้องมือใหม่ที่งบน้อยๆครับที่อยากเพาะปลานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเริ่มคัดขึ้นแล้วก็ผมมีคัดขึ้นมาเยอะละผมอาจจะแบ่งไปให้แบ่งปันเป็นคู่ละ100ใครอยากได้ไปทำอยากได้ไป breed อัตราการลอกแบบนี้นะครับผมแบ่งให้ไปขุนเองปลาเด็กๆไซส์นี้นะครับขุนเองก็เดี๋ยวอาจจะเป็น EP หนึ่งสัก10คู่นะใครอยากลองก็มีน้อง 2-3 ท่านทักมาอยู่ว่างบผมน้อยผมอยากลองเลี้ยงดู เอาไปครับคุณผู้ชมครับลองไปดูครับผมแบ่งให้10คู่เดี๋ยวติดตามอาจจะเป็น นี่ตัวนี้โอ้โหตัวนี้สวยตัวนี้สวยผมชอบ ถ้าปลาที่เราชอบถามว่าเด็กคัดขึ้นเลยไหมผมจะคัดขึ้นเลยครับคุณผู้ชมมาดูตรงนี้ มีความสนุกของการคัดปลาครับนี่คุณผู้ชมดูมุกความเป็นทองความเป็นเหลือบ ตัดด้วยยีนโคยเด็กมากตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นตัวนิดเดียวเห็นไหมมันมีของคุณผู้ชมดูดิ มันมีของมากนะตัวนี้ทีนี้ผมจะจับเอาไปขึ้นแยกขุนครับ ผมจะไปขึ้นขุน5 ลิตรเห็นไหมมีของฟินเป็นมันติดหมดเลยแล้วก็คือมีความเป็นเหลือบทอง ทะเลอย่างนี้ก็ขึ้นได้นะครับไม่ใช่ว่าต้องรอให้ใหญ่ก่อนแล้วค่อยขึ้นนะคุณผู้ชมนะ ถ้ามันมีของคัดขึ้นเลยครับตัวนี้เล็กไปตัวนี้เล็กไป ตัวนี้ผมชอบตัวนี้มีกลิ่นอายความเป็นอวตารเลยครับคุณผู้ชมครับ ก็จะมีพวกกลิ่นอายเพราะตัวนี้ไม่มีเลือดอวตารแฝงอยู่ด้วยครับอันนี้ยังเล็กไปครับคัดขึ้นไม่ได้ครับอันนี้ยังเล็กไปแล้วเขาอยู่ในบ่อก่อนนะครับ ก็จะมีหัวบ่อท้ายบ่อนะเป็นเรื่องปกตินะครับปลาบ่อนี้นะครับคุณผู้ชม ก็พยายามคัดสีเต็มก่อนนะครับแล้วก็คัดโครงสร้างดีๆนะครับ แล้วก็หากมีโอกาสไหนที่คัดออกได้คัดออกเลยอย่างเช่นตัวที่ผมไม่เอานะครับคุณผู้ชมอย่างเช่นอย่างเงี้ย อย่างนี้เราก็คัดออกไปด้วยนะครับเปลืองเหยื่อนะครับเปลืองอาหารเราอย่างนี้คือสีมันเต็มผมไม่ชอบมันอาจจะเป็นขอบก็ได้ถ้าคนชอบนะแต่เครื่องดีนะครับ ตัวนี้เครื่องดีแต่ผมไม่ชอบผมคัดออกเลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ สีเต็มอย่างนี้ผมไม่ชอบนะแต่บางคนก็คือถ้าปล่อยทิ้งไว้มันอาจจะมีของนะอาจจะมีขอบ คล้ายๆเป็น marble blue rim นะครับแต่อันนี้คือมันไม่ใช่ marble นะอันนี้เป็นยีนที่มันหลุดมาจากคอกแฝงอันนี้นะครับอันนี้ผมก็จะคัดออกไปนะครับอันนี้คร่าวๆนะ อย่างเช่นน้ำเงินอย่างนี้นะครับก็จะมีหลุดมาบ้างที่ลอกไม่ค่อยลอกอันนี้คัดทิ้งเลยครับเอาออกไปเลยครับคุณผู้ชม ตัวปกติค่อนข้างที่จะน้อยนะวิธีการดู อะไรที่มันเป็นยีนหนักๆเปลืองเหยื่อครับคัดออกไปเลยครับ ถ้าปลา3 เดือนกว่าแล้วเนี่ยคือถ้าเป็นน้ำเงินทั้งตัวยังไม่ลอกผมคัดออกเลยครับเปลืองอาหารนะครับอย่างนี้ผมคัดออกเลยครับนี่อย่างนี้ที่เป็นตะข่ายเนื้อใสอย่างเงี้ยไม่มีประโยชน์แล้วครับคุณผู้ชม คัดทิ้งเลยครับ จะไปขายจีนก็ไม่ได้ตะข่ายเต็มตัวเลย อย่างนี้แอดมินเห็นไหมอย่างนี้คัดออกเลยครับ มีกระป๋องไหมเดี๋ยวขออนุญาตคัดเลยดีกว่าทีเดียวจะได้ให้ดูวิธีด้วยว่า อันไหนควรคัดออกเลยนะครับถ้ารอบได้คัดปลาแล้วก็คัดปลาดีขึ้นปลาไม่ดีออกด้วยครับทีเดียว เอาละ มาได้คัด แต่แนะนำวิธีการคัดเลยเลี้ยงไปก็เปลืองเหยื่อนะครับมีประโยชน์ ไอ้รุ่นต่อไปปลาเล็กๆได้ turn ขึ้นมาไม่งั้นไอ้พวกสีที่มันปลาตัวใหญ่ที่เราไม่เอาอย่างเงี้ยครับมันก็จะแย่งกินอาหารหมดนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวคัดดูทั้งดีด้วยแล้วก็ไม่ดีออกด้วย อย่างนี้ <coughs> พวกเขียวเนี้ยจะเป็นพวกสไตล์ marble พวกนี้ยีนหลุดมาจากพวกตระกูลเฮลนะครับ หางเปิดดีจังเลยคุณผู้ชมนะ เลกั้นหางเปิดดีนะครับ อันนี้ผมไม่เอาผมเอาออกนะครับ อันนี้คือเป็นสไตล์ marble แต่ก็คือมันไม่ใช่เลือด marble ร้อนครับมันเป็นเลือดที่หลุดมาจากเฮลนะครับคุณผู้ชมไม่เอาคัดออกครับ อย่างนี้ผมคัดออกครับคุณผู้ชมครับ ไม่มีของครับ อ่ะมาต่อคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ขอโทษด้วยครับเนื่องจากภาพมันสะดุดแล้วเบลอๆไปนะครับ เพราะว่าเครื่องถ่ายมัน heat มันร้อนระบบเลยตัดไปนะครับตอนนี้ก็ไปพักเครื่องถ่ายมาละกลับมาถ่ายใหม่ครับคุณผู้ชมครับมาคัดปลากันต่อนะครับ เมื่อกี้ถึงไหนละอันนี้พักไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะเมื่อกี้ผมพักเครื่องไป <laughs> เครื่องมันร้อนนะครับ ภาพเลยกระตุกขอโทษด้วยที่วิดีโอมันจำนะครับ อ่ะมาดูมาคัดปลาต่อนะครับ ส่วนหนึ่งผมคัดไปนี้แล้วนะครับคุณช่วงที่มันเครื่องมันร้อนนะครับแล้วก็คัดไปแล้วอ่ะทีนี้มาคัดปลาออกบ้างนะครับ ทีนี้มาดูอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้ผมไม่เอาแล้วครับ ผมก็คัดออกไปนะครับ detail นี้เราคัดปลาออกด้วยนะครับ ดูสีที่มันบางตัวบางบ่อที่มันใสใหญ่ๆมากจนเกินไปไม่มีของแล้วเอาออกเลยครับคุณผู้ชม อย่างเช่นอย่างเงี้ย <coughs> ปลา3 เดือนกว่าใสอย่างนี้ละไม่มีของแล้วเอาออกเลยครับ อย่างนี้ <coughs> สายเงี้ยไม่มาแล้วครับคุณผู้ชมครับสีไม่มาแล้ว เห็นไหมแต่ก็บางทีอาจจะมีขอบตรงนี้นะแดงๆนิดนิดนึงอย่างนี้เรามาดูก่อนถ้ามี detail อย่างนี้ ถ้าสายล้วนไม่เอาเลยครับคุณผู้ชมผมออกเลยอันนี้ตาดำด้วยเห็นไหมมันมีเลือดอิทธิพลมาจากไหนครับมาจากเฮลนะครับมีเลือดที่ผมบอกว่ามันฝังอยู่ใน multi มาก่อนอยู่แล้ว แต่เมื่อกี้ผมจะทิ้งผมเห็นเหลือบขอบแดงนิดๆนะครับคุณผู้ชมเห็นไหม ขอบแดงมันขึ้นขอบแดงเก็บไว้อีกนิดนึงดีกว่าอ่ะนี้เก็บไว้ได้ หางดีด้วยนะครับแอดมินเห็นไหมมีขอบแดงๆเล็ก ๆ ที่ชายน้ำนะครับขึ้นมาถึงข้อครึ่งหางละ อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ มาดูตัวนี่ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้สวย จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้จีนเล่นนะพวกเหลืองขอบ pattern ใสๆนะครับ อย่างเงี้ย ขอบเหลืองเริ่มเดินตามขอบอย่างนี้ก็เก็บไว้ก่อนไม่ทราบว่าเห็นไหมครับเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวให้แอดมินซูมเข้ามาดูใกล้ๆมีขอบวิ่งตามขอบนี้พวกนี้เก็บไว้ก่อนนะครับเพิ่งทิ้ง แล้วก็มาดูในส่วนที่ไหนต้องทิ้งเลยครับ ไอ้พวกที่มอมแมมมีตาข่ายเยอะๆไม่มีของครับทิ้งเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมหาให้ดูโอ้โหวิ่งเร็วมาก ต้องใช้กระชอนครับ เราคัดปลาเข้าด้วยคัดออกด้วยครับคุณผู้ชมครับ อันนี้หูช้างผมมาโยนไว้นะครับ <laughs> หูช้าง มีอยู่บ่อหนึ่งนะรอดมาก็โยนโยนเก็บน้องเข้าไว้ครับ อย่างนี้ทิ้งเลยครับคุณผู้ชมครับมีไอริสด้วยมีตะข่ายด้วยมีประโยชน์ครับทิ้ง เอาออกด้วยครับ คัดปลาขึ้นด้วยคัดปลาออกด้วยนะครับ ดูตัวไหนที่ผมต้องคัดขึ้นอีกวันนี้ไหมแล้วเดี๋ยวมาดูในกระชอนที่ผมคัดไปแล้วนะครับ ว่ามีคัดอะไรไปบ้างได้วันนี้ ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมครับคร่าวๆมีตัวไหนอีกไหม <coughs> อ่ะไม่มีละวันนี้นะครับ วันนี้อาจจะคัดได้แค่นี้ ตัวนี้พอได้เอาเข้าไป มาดูในส่วนของผลที่เราคัดวันนี้ครับคุณผู้ชมครับค่อยๆทยอยเก็บทีละบ่อนะครับ ก็เว้นไป3-4วันก็เดี๋ยวมาคัดใหม่หรือบางทีเขาอยู่ข้างล่างเราไม่เห็นนะครับ ก็ทยอยดูเวลาที่เราให้อาหารก็เล็งๆไว้นะครับ ว่าบ่อนี้คัดได้หรือยังนะครับ มาดูปลา pattern ที่เราคัดขึ้นในบ่อนี้ที่เราได้วันนี้นะครับ ก็จะมีกลิ่นอายความเป็น Multicolor Galaxy นะครับเดี๋ยวให้มันเห็นไหมอะไรตัวนี้มันมีของอย่างหนึ่งมันแบ่งสองฝั่งคุณผู้ชมเห็นไหมตัวนี้มีของที่มีของเงี้ยมี pattern สวยๆเงี้ยเราคัดขึ้นก่อนเลย ตัวนี้ลายเป็นตุ๊กแกเลยครับ มันมีเลือดอวตารอยู่ด้วยนี่คัดขึ้นไป นะครับ pattern อย่างนี้คัดขึ้นไปนี่ลายเป็นตุ๊กแกเลยครับคุณผู้ชมครับ มีกลิ่นอายความเป็นอวตารเป็นลายตุ๊กแกอย่างนี้เพราะว่าเป็นเลือด Multicolor Galaxy ก็คัดขึ้นไปทยอยทยอยคัดขึ้นไป รูปแบบการคัดก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้มีของ pattern bar แต่สีไม่เต็มก็คัดขึ้นไปฟอร์มไว้นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ในส่วนของการแยกเกรดเดี๋ยวผมจะเอาปลาชุดพวกนี้ <coughs> มาขึ้นโหล แล้วก็ทำเป็น EP นึงครับว่าเรามาแยก detail เป็นแต่แยกชัดเจนก็คือตอนขึ้นเหลี่ยมดูนะครับว่าหางตะเกียบชายน้ำ detail ลำตัว short ไหมสั้นไหม เครื่องฉีกหรือเปล่าตะเกียบกุดไหม อันนี้จะแยกเป็นเกรด1เกรด2เกรด3ได้ แต่ตรงนี้หน้าบ่อเราแยกปลาที่มันสีและ pattern มาได้ดีก่อนนะคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวไปแยกปลาเกรดที่เป็น EP จะเห็นเป็นภาพเลย แล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็นไดอะแกรมในการเขียนสเกลด้วยว่าวิธีการแยกเกรด1เกรด2เกรด3และเกรด1เป็นยังไงเกรด2สีเป็นยังไงเกรด3สีเป็นแบบไหนนะครับ ติดตามด้วยได้มาอีกหนึ่งตัวตัวนี้อย่างนี้คัดขึ้นก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับ นะฮะ ตัวเล็กนิดเดียวแต่สีเริ่มเต็มแล้วครับ หางเปิดเปิดอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับหางเปิดเปิดสีเริ่มเต็มนะครับนี่คัดขึ้นเลยเพศผู้นะครับ นี่หนึ่งตัวครับ เก็บคัดขึ้นได้เรื่อยๆครับชุดนี้อัตราการลอกดีคุณผู้ชมอัตราการลอกดีมากเดี๋ยวใครสนใจชุดนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งให้ไปเล่นนะครับ เปิดแบ่งปัน เพื่อการพัฒนาสายพันธุ์คู่ละ100คุณผู้ชมลองดูถ้าชอบสไตล์แบบนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีอีกหนึ่ง EP ในการแบ่งให้สัก10คู่ ลองเอาไปเล่นดูครับ โดยเฉลี่ยคัดมาได้วันนี้ ประมาณนี้คร่าวๆวิธีการคัดปลานะครับสรุปของคลิปนี้นะครับก็คือการคัดปลาก็คือคัดปลาที่มันมีของก่อนคัด detail คัดที่มัน pattern สวยๆสีใกล้เต็มขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของการแยกเกรด1เกรด2เกรด3เนี่ยยังไม่ค่อยชัดมากเดี๋ยวจะไปดูกันอีก EP หนึ่งโดยการที่เราถ่ายขึ้นเหลี่ยม แล้วเดี๋ยวผมจะแยก เอาบ่อชุดนี้เอาบ่อนี้แหละว่าแยกผมแยกเกรดนี้เป็นเกรด1นะเกรด2นะเกรด3นะด้วยเหตุผลอะไร เพราะตรงนี้ในการคัดอย่างนี้เราได้ดูแค่แนวนอนอย่างเดียวนะครับ side view เราไม่ค่อยเห็นชัดเจนนะครับเหงือกก็ยังไม่ได้เปิดต้องดูให้ปลาพองด้วย ชายน้ำก้านหางทุกอย่างนะครับมันก็จะเป็นองค์ส่วนประกอบอย่างนี้คัดขึ้นเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นกลิ่นอายความเป็นแท็กซี่ครับคัดขึ้น เพลินครับอยู่กับปลาทั้งวันครับก็เพลินครับ แล้วก็มีความสุขนะครับ ถ้าคนชอบปลานะ ถ้าได้คัดปลานี่คือเป็นแบบผมเชื่อว่าคนทำปลาทุกคนชอบในช่วงเวลาอย่างนี้บรรยากาศอย่างนี้นะครับ แล้วก็นั่งดู detail ปลาอย่างนี้ แล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคนะครับเดี๋ยวทำ EP ต่อไปสังเกตได้ว่าปลาของผมจะไม่ค่อยโฉบกันเลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะมาดูว่า แต่ละตัวที่ผมคัดขึ้นมาหางจะไม่แหว่ง ไม่มีหางแหว่งเลยนะครับคุณผู้ชม หางจะไม่แหว่งเลยนะครับทักตัวเห็นไหมหางไม่ขาดไม่แหว่งนะครับ <coughs> ทั้งที่ช่วงนี้หน้าฝนด้วยปลาหลายบ่อกัดกันนะครับ ดูคุณผู้ชม อันนี้เป็นลายตุ๊กแกลายอวตารเลยครับสังเกตว่าหางชายน้ำกิ๊บเลยครับ เดี๋ยว คู่หนึ่ง เดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันเทคนิคนะครับ ในส่วนของการที่เลี้ยงยังไงไม่ให้ปลากัดกันครับเห็นว่าชายน้ำหางไม่มีแหว่งเลยนะครับ นะกิ๊บเลยครับ แต่ละตัวไม่กัดกันเลยนะครับ ติดตาม EP หน้านะ งั้น EP นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ EP หน้าก็เดี๋ยวจะมีการในส่วนของแบ่งปันใครชอบก็ฝากติดตามด้วย อาจจะแบ่งปันบ่อนี้หลายๆบ่อนะครับอัตราการลอกดีๆแบบนี้ใครชอบไซส์นี้ก็มาติดตามได้งบน้อยๆนะครับแบ่งไปพัฒนาสายพันธุ์คู่ละ100 <coughs> เดี๋ยวมีเปิดให้เล่น10คู่นะครับคุณผู้ชมครับ ได้มาอีกหนึ่งตัวเพลินครับคัดปลาทีบางทีก็ คัดไปเรื่อย ชอบครับ แล้วก็ในส่วนของการย้ำอีกครั้งหนึ่งในส่วนของการแยกเกรดนะครับ วิธีการดู detail ว่าเกรด1เกรด2เกรด3ของบ่อนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นเหลี่ยมให้ดูนะครับแล้วก็เป็นวิดีโอด้วยอัดไปหนึ่งคลิปในการแยกเกรด pattern สีก็มีส่วนของเกรดปลาเหมือนกันนะครับรูปแบบองค์ประกอบมันค่อนข้างเยอะต้องเห็นภาพ การคัดปลาคร่าวๆคือคัดประมาณนี้ก่อนในการขึ้นไปนะครับคุณผู้ชมครับงั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปถัดไปก็จะมาดูวิธีการแยกเกรดที่ชัดเจนอีกทีนึงว่าการขึ้นเหลี่ยมแยกเกรด1เกรด2เกรด3แยกแบบไหนสี pattern แบบนี้เขากัดเป็นเกรด VIP โครงสร้างอย่างนี้เกรด2เครื่องดีก็จริงแต่สีไม่ดีก็ตัดตกเกรดลงมาได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับงั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ